มื้อนี้เราสิตำแจ่วบักพริกสดค่ะพี่น้อง นี่ใบกระเทียม ใบกระเทียมเป็นเป็นเถาวัลย์เด้อค่ะ พี่น้องเป็นมันเป็นเครือเด้อค่ะบ่แม่นมันบ่แม่นกระเทียมมันแบบมีหัวเด้อค่ะ เพราะว่าไอ้ไอ้นั้นมันจะเป็นมังสวิรัติแต่อันนี้มันจะเป็นเจค่ะ พี่น้องมันจะหอม ใส่ใบมะกรูดน้ำน้อยหนึ่งค่ะ เราหั่นไม่ไม่ละเอียดแล้วค่ะ เพราะว่าทำให้มันแค่ แตกๆกับพ่อค่ะ เอากินมันค่ะพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปน้ำค่ะ ต้นกระเทียม เอ่อ เจนี่เนาะพี่น้อง ดอกมันจะเป็นสีม่วงงามงามเลยค่ะพี่น้อง อ่า ดอกมันจะสวยมากเลย รับประทานได้ทั้งดอกทั้งใบเลยค่ะ มันจะเป็นเถาวัลย์เนาะเป็นเครือ เอาบักพริกใส่น้ำกันเลย ตำแจ่ว พริกสดพี่น้องแซ่บๆเลยค่ะ ตำแจ่วเจนะคะพี่น้องแจ่วเจ ตำแจ่วเจ ใส่ปลาร้ากับปลาร้าเจค่ะ ทำจากเห็ด เห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ดรวมได้ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง ขั้นตอนขั้นตอนการนั่นเฮ็ดปลาแดกปลาร้ามันก็หลายขั้นตอนอยู่ค่ะพี่น้อง บางคนก็เฮ็ดออกมาโอ้รสกลมกล่อมแซ่บขนาดเลยเด้ อันนี้เราไปซื้อมาค่ะ เราซื้อมาเฮ็ดเป็นอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ใช้เวลาโดนก็เลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดไปซื้อเอาก็ได้พอได้กิน <laughs> โอเคเอาเอาส่ำนี้ซะก่อน อืม บีบบักนาวลงไปเลย มะนาว ใส่ไว้หลายโลดค่ะพี่น้อง ตำบักพริกก็บ่บ่แหลกปานใดก็ได้ดอก แหลกหลายมันก็ มันก็เผ็ดเนาะ บักเขือเทศค่ะพี่น้องบักเขือเทศกับบักกอก ใส่ไปเลยค่ะ มะกอกสองหน่วย มันจะออกรสกลมกล่อมนะพี่น้อง เปรี้ยวๆ เอ่อ มีเปรี้ยวด้วย อืม ใส่อีกมะกอกหลายคัก มะกอกกำลังถูกกำลังออกกำลังสุกเลยค่ะพี่น้อง อืม ปลาร้าเจ ค่ะ เนี่ย เห็ดนางฟ้า เป็นเห็ดนางฟ้าค่ะ ชุดนี้ ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำจักหน่อยก็ได้เอา ถ้ามันเค็มเราก็เอาบักนาวตัดอีกก็ได้ค่ะพี่น้อง อุ้ยน้ำลายแตกเลย หอมห่วยๆเลยค่ะ นี่นะคะแก้ว แก้วบักพริกสด คันเรามักกัน แบบบ่สดเราก็เอาไปย่างเอาไปคั่วซะก่อนก็จั่งมาเฮ็ดค่ะพี่น้อง อันนั้นก็แซ่บคือกันค่ะ โอเคเด้อพี่น้อง โอ้ย อืม น้ำลาย น้ำลายแตกแล้ว ค่ะ สีสัน สวยงามมากเลยค่ะ น่ากินมากเลยพี่น้อง เอา ลวกผักกินกับแจ่วค่ะพี่ข้านพี่น้องมื้อนี้จ้า